คุณคุยอีกช่องนึงค่ะไม่หัวโขกไม่ชอบ
ช่างเหอะทีนี้ก็บ้านเราเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับอาจจะดูนะแพทที่ยาวมากๆเรามาเปลี่ยนแพทกันก่อนนะครับสำหรับนี้มีแค่นี้ครับมาสำหรับวันใหม่นะครับ
อยากดูไหนวะให้ผู้หญิง15 นาที
ถึงเลยสัตว์โอ้โหแม่งการเล่นทัวร์เมืองกับมึงนั่นแหละเอ้ย นี่ก็เป็นแพทที่2แล้วนะเว้ยเฮ้ย
EP 4
EP 2ไอ้สัตว์
นี่ตามเส้นโฮมก่อนเลยมือ
เออกูลืมเซ็ต เฮ้ยเราไม่มีอาหารกันเลยเหรอวะเดี๋ยวปลูกกินกันเองกันแล้วกัน
มีว่ะมีหนึ่งผมอยู่16 12 กัน
เอ้ยมึงเอาไอ้ที่ไอ้โบนมิลมาให้อ๋อไม่ใช่อะไรวะ อะไรกับ แตงโมมาให้กู
อ๋อ มันฝรั่งแตงโมต้นนี้
เอาแบบมาแล้วก็ทีนี้
เฮ้ยตีจะทำห้องนี่ครับปลูกต้นไม้
เฮ้ย
เฮ้ยมัน
เออมึงต้องปลูกต้นไม้ไว้หน้าบ้านเว้ย แบบปลูกไว้บนหลังคาบ้านอ่ะ
ไม่เอา ไม่ค่อยชอบปลูกไว้ใต้ดินดีกว่า
เออปลูกไว้ใต้ดินมันไม่โต
เฮ้ยโตโต เฮ้ย
เฮ้ยมึงเอาทรายไปสักนิดนึงป่ะ
โย
เอากำกูจะทำไอ้นั้นที่ทิ้งถังขยะ
หน้าบ้านจะมีสาย
ต่อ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  เฮ้ยจริงด้วย
เฮ้ยอย่าเบี้ยตรงนี้มาที่ทะเลทรายดีกว่า
ของกูเต็มป่ะ
เฮ้ยทางนี้ทางนี้สิ
กูต้องการแค่เดียวกูไม่ได้ต้องการมากๆต่อไปกูก็มาเอาต้นพวกนี้ปลูกแบะแบะแบะนี่ก็เรียบร้อยแล้ว กูเอาแค่อันเดียวพอแบงค์เอ้ยเดี๋ยวกูขุดดินก่อน
เฮ้ยอย่าขุดตรงนี้ดิขุดตรงนู้น
ให้มันดูเรียบๆ
เฮ้ยอย่าคนเขารู้หรอกว่ามีคนไม่มีคนอยู่
ไอ้เหี้ยมึงคิดว่ากูไม่รอบคอบขนาดนั้นเหรอไอ้เหี้ย โฮม
ไม่หนาวมึงอะ
นี่ก็พอ
ตี
เฮ้ยแบงค์ช่วยทำห้องกว้างให้หน่อยเร็ว
มึงจะ
เฮ้ยขอทรายหน่อยขอทรายหน่อย
ไหนบอกต้องการเดียวโหเยอะ จะต่อยแม่ง
กูไม่ได้ขุดทรายมาสักชิ้นนึงเลยสัตว์
เลยไม่ขุดเอ้ยเจอของ
กูก็เห็นมึงขุดไง เฮ้ยเดี๋ยวกูทำเดี๋ยวตั้งกล่องคราฟก่อน
โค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 
แล้วก็
โค โค
มึงเอาไม้มาให้กูหมดเร็ว
โคโค
เอาไม้มาให้หมดเร็ว
โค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 
กูขอไม้ไม่ได้ขอโค
เอาไปอ่ะ
มึงอยากโดนดีใช่ไหมแบงค์ ยี่
หรือเจ้าจะอยากโดนจับเป็นฉันล่ะ
ต่อไปเราก็รอไม่ต้อง private ก่อนก็ได้
แล้วมึงตั้งอย่างนี้ฟ้า เตะมึงขุดด้วยตอนที่มึงขุดมาอ๋อคำว่าเพชร
เดี๋ยวค่อยทำ trapdoor ตอนนี้บ้านเราจน
เดี๋ยวพี่อยากโดนกูตบบ้างใช่ไหม หรือถ้ามาตอนที่กูคุยหินเนี่ย
โหดพอ
เข้ามาโดนปากตายจุกเลย
มึงไม่เคยได้ยินอะโหดพอ
ตรงไหน
ไอ้เหี้ยพอกูขดแม่งเอามาสองอันเลย แบะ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 
เฮ้ย ไอ้นี่มันกดแล้วมันจะของจะแบ่งแยกได้
กูเลือก แบะ แบะเปิดกล่อง
ปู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 
ไอ้เหี้ย
ชื่อจะ
กูไม่อยากให้ trapdoor เปลืองเว้ยนี่สองอันเลย
นี่ก็เอารวมกันกดใจวะ
ฮะ
เอากดมารวมกันให้หมดอ่ะ
ยังไงวะ
ก็ที่วางหินไว้รอบๆอ่ะแล้วก็กดรวมกันอ่ะ
ยังไงกูงง
แต่ว่าวางกล่องไว้เนี่ยไม่ใช่วางกล่องแล้ววางหินไว้ทั่วๆแล้วมันลกแล้วเราก็เนี่ยเอามารวมกันในครั้งเดียวอ่ะ
แบบให้มันสมดุลกันใช่ป่ะ
เออ
คีให้มึงกดคลิกซ้ายแล้วก็คลิกแช่เลยมันก็จะสมดุลกัน ลองดูดิ
ใช่
ดูก่อนดีไดกูเต็มยังเดี๋ยวแม่งเสียอีก โอ้โหสีแดงแล้ว สำหรับท่านผู้ชมครับวันนึงนะครับขอเปลี่ยนไดก่อนท่านผู้ชมครับก่อนเป็นครั้งก็เปลี่ยนไดเอ้ยแบงค์เอาเพชรใส่เข้าไปข้างในเร็ว
จะเอามือทำอะไรแผลงๆไปดิ
ไม่ทำหรอกตอนนี้เราไม่ต้องใช้เพชรเราใช้เหล็กก็พอ
แน่ใจ
เออ
ถ้าไปค้าว่าเซตได้เหมือนวอลคราฟนะ กูจะเอาเพชรนี้ไปผสมกับเพชรนั้นเลย
โอ้ เออทำอย่างนี้ก็ได้บู เอา อ๋อดูไอ้แบงค์กองกูเป็นของกองมึงนะค่ะ
หนีสัตว์เพิ่มชื่อด้วย
เฟสบอย ชิงแบงค์ลองเปิดดิ ชิง
เปิด
ชิง มดตกให้ยัก
ไปซ่อมก่อนนะซ่อมของที่สปา
แล้วแต่ เอ้ยเอาหายมาด้วยนะเว้ยกับไม้
ว่าโอเคไปเอาดิ
นี่กูไม่ทำห้องฟาร์มด้วยกูจะตั้งฟาร์มไว้หน้าบ้านเลยเอาตั้งฟาร์มไว้ตรงนี้เลย
ปกติมันจะเฮี้ยขนาดนั้นเลยอ่ะ
แม่มึงทำห้องฟาร์มให้หน่อยดิ เออ
เดี๋ยวบอกซ่อมของฟ้า เอ๊ะ ทำอะไรวะ
อ่ะไหนๆก็ทำรูไว้แล้วกูเลยทำเป็น เหมืองแร่แม่งเบย
ไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยแบงค์ทำเดี๋ยวกูทำห้องฟาร์มนะ
ทำไปเจ
ทำตรงนี้แล้วกัน ไม้เอาอาหารมายัง
ไม่ได้เอา
ที่21อันก็น่าจะพอ1 2เฮ้ย2เฮ้ย กูว่าทำไมขุดยากชิบหาย silverfish อุ้ย อุ้ยแบงค์ตรงนี้ก็ silverfish
ตีคนทำอะไรวะเนี่ย
กูจะทำฟาร์ม กูจะแบบขุดลงไป
ลบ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 
ระวังด้วย
เฮ้ย
silverfish
มึงขาตบ
ลิกงำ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 
เออตีเข้าไป เออ เฮ้ยอย่าเต้าเต้าไปใจใช่ป่ะตีอ่ะ
งอย
ตีสร้างไว้ใจได้ว่าอย่าไปหาไปใจไปก่อน
บันไดแบบเนียน ตอนแรกทำแบบนี้ก่อน แบก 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 เฮ้ยเจอเหล็กว่ะ แบก เดี๋ยวพอจบคลิปนี้ก็ไปอู้หูวันทำไมขุดแข็งแข็ง
หลายรอบไปแล้วเว้ยเนี่ย
ไม่ค่อยสังเกตเว้ย
มึงเบื่ออย่างพี่เขาบอกเลย
พีไออะเหรอ พีไอบอกอะไร
เออ บอกว่ามึงอ่ะเป็นตัวอันตราย
แล้วก็ทำแบบนี้ขึ้น แล้วก็ทำ กำเบย
12ต่อเบอร์อะตกจีเว้ย
แล้วก็นี้ เฮ้ยต้องทำอีกชั้นนึง แค่นี้ก็พอ อาริกาโตโกเซมาโต
อะไรกันตอง เฮียเฮีย
เป็นอะไรมากไหมมึง
ตากูร้อนว่าตีแสบตาหายเลย
กูจะไม่รู้วงไม่ได้เปิดกล้อง เฮ้ยแบงค์ช่วยขุดหน่อยดิ ขุดให้ห้องกว้างอ่ะ
คนอะไร
เนี่ยขุดตรงนี้ให้ห้องให้ใหญ่ๆเนี่ย
โอ้ยมึงก็อะไรด่าวันนี้อ่ะ
จะทำฟาร์ม จะทำฟาร์มรวมเลย
อันนี้คุณลงไปอีก
เฮ้ยตรง
ด้านหลังเอาไว้เนี่ย
ด้านหลังไม่ต้อง แค่ขุดแบบนี้ก็พอแล้วไอ้แบงค์ไม่ต้องขุดตรงนั้นหรอก ตรงที่มึงขุดอะไม่ต้องหรอก เนี่ยแค่ขุดตรงแบบนี้ก็พอเดี๋ยวกูขุดทางนี้เอง
แล้วจะคุณสูงไปไหนวะเนี่ย ไฟเบิร์ดเลยล่ะ
เดี๋ยวต่อไปก็ตั้งดินแล้วนะ ยาวยาวยาวไป
เออจะขุดลงเอาไปอ่ะ
เปล่าจะตั้งดิน นี่ก็เป็นเมลอน ไม่มีกาวิทูเหรอวะ งั้นต่อไปก็ขยายแบบนี้
เฮ้ย เดี๋ยวตรงนี้คุณนะที่ปักไฟไว้
ไหน
ที่ปักไฟไว้อะ
ไหนวะ
อย่าขุด มันมืด
ไอ้เหี้ยพังอีก
ไปไหนอะ
ขึ้นไปข้างบนเลย
เอาปะ
อ่ะมีก็ไม่ยอมบอก
ก็ไม่เอาจากสปาเกีย
กูบอกให้ไปเอาอาหารมั่ง
ก็หาบอกมีตั้ง62อันแล้ว
ใครบอก
กูบอกตั้งนานแล้วเว้ย เฮ้ยตีจะเท่า
อีกแล้วกูจะได้ทำฟาร์มปะเนี่ย
ลึกด้วย
เฮ้ยกูได้ยินเสียง spider ว่ะ เฮ้ยงั้นกูปิดก่อนก็แล้วกัน
อันนี้
น้ำพี่แบงค์ไปตักน้ำให้หน่อยดิ
ถังอะ
สักสองกระป๋องก็พอ
ถังอะ
เหล็กไง เอาเหล็ก
ไหนอะเหล็ก
ได้มีแค่5 อันได้แค่ป๋องเดียว
ไปทำน้ำฟิลิตี้ก็ได้ เรือก็เผาไว้อยู่อะไม่มาเอา
เดี๋ยวพอปลูกผักเสร็จแล้วนี่ก็จบแล้วมั้งแม่งเดี๋ยวได้เต็ม เดี๋ยวทำทางลงถ้ำด้วยเดี๋ยวแพทที่3ลงถ้ำก็แล้วกัน ขุดให้ห้องกว้างอ่ะ
คนเลย
เนี่ยขุดตรงนี้ให้ห้องให้ใหญ่ๆเนี่ย
โอ้ยมึงก็อะไรด่าวะเนี่ย
จะทำฟาร์ม จะทำฟาร์มรวมเลย
อันนี้กูลงอีก
เฮ้ยตรง
ด้านหลังเอาไว้เนี่ย
ด้านหลังไม่ต้อง แค่ขุดแบบนี้ก็พอแล้วไอ้แบงค์ไม่ต้องขุดตรงนั้นหรอก ตรงที่มึงขุดอะไม่ต้องหรอก เนี่ยแค่ขุดตรงแบบนี้ก็พอเดี๋ยวกูขุดทางนี้เอง
แล้วจะขุดสูงไปไหนวะเนี่ย ไฟหมดเลยล่ะ
เดี๋ยวต่อไปก็ตั้งดินแล้วนะ ยาวยาวยาวไป
แล้วจะขุดลงเอาไปอ่ะ
เปล่าจะตั้งดิน นี่ก็เป็นเมลอน ไม่มีกาวิทูเหรอวะ งั้นต่อไปก็ขยายแบบนี้
เฮ้ย เดี๋ยวตรงนี้คุณนะที่ปักไฟไว้
ไหน
ที่ปักไฟไว้อะ
ไว้วะ
อย่าขุด ไปมืด
ไอ้เหี้ยพังอีก
ไปไหนอะ
ขึ้นไปข้างบนเลย
เอาปะ
อ่ะมีก็ไม่ยอมบอก
ก็ไปเอาจากสปาเกีย
กูบอกให้เอาไปเอาอาหารมั่ง
ก็หาบอกมีตั้ง62อันแล้ว
ใครบอก
กูบอกตั้งนานแล้วเว้ย เฮ้ยตีจะทำ
อีกแล้วกูจะได้ทำฟาร์มปะเนี่ย
ลึกด้วย
เฮ้ยกูได้ยินเสียง spider ว่ะ เฮ้ยงั้นกูปิดก่อนก็แล้วกัน
อันนี้
น้ำพี่แบงค์ไปตักน้ำให้หน่อยดิ
ถังอะ
สักสองกระป๋องก็พอ
ถังอะ
เหล็กไง เอาเหล็ก
ไหนอะเหล็ก
ได้มีแค่5 อันได้แค่กระป๋องเดียว
ไปทำร้านฟิลิตี้ก็ได้ เรือก็เผาไว้อยู่อะไม่มาเอา
เดี๋ยวพอปลูกผักเสร็จแล้วนี่ก็จบแล้วมั้งแม่งเดี๋ยวได้เต็ม เดี๋ยวทำทางลงถ้ำด้วยเดี๋ยวแพทที่3ลงถ้ำก็แล้วกัน
นี่เดี๋ยวว่านะ
อะไรมึง
ไป เข้าน้ำปวดท้อง
เออ
เดี๋ยวว่าแป๊บนึง
มีต้นไม้โตแล้วว่ะ บันไดมีดีๆไม่ยอมลง แม่งเอ้ย เอาเฮ้ยผิด 1 2 3 4 5 6 7 เราไปกดอะไรอีกเนี่ย ด้วย ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เจอ pumpkin ทีนะครับ เราก็ปลูกเมลอนไปก่อน พอ pumpkin มีเราก็ปลูก pumpkin ต่อไปจะทำฟาร์มอะไรก็ค่อยทำกันแล้วกันขี้เกียจมาก สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอไปลงคลิปก่อนก็แล้วกันนะครับ โอ้ยของเต็มเลยเว้ย บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ใน patch หน้าครับ ลงถ้ำแน่นอนชัวร์ 100% ครับ